เฮ้ยเฮ้ย สงบสติสงบสติอารมณ์ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
And get your hand off my hip and kiss my lips, kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, take that risk? 'Cause we're only getting older.
อ้ามันมาแล้ว อ้า เฮ้ยเฮ้ยปีนตามคืออะไรวะ ปีนตามคืออะไร เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยทำไมแสงมันมาอยู่ใกล้ๆวะทุกคน มันมาดักขอโทษเพื่อนเราไม่เห็นเราดูหลังอยู่ เราดูหลังอยู่เราไม่เห็นเพื่อน ขอโทษนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หลอนเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแสงไฟอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนั่นหลอนว่ะทุกคน เกิดอาการหลอน เพื่อนลงไปนอนเลย เฮ้ย ไฟอะไรวะเนี่ยอ๋อไฟท้ายเหรอมีไฟด้วยง่า โคตรโหด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรวะเนี่ยทุกคน <laughs> แม่งโคตรหลอนเลยอ่ะตัวเนี้ย ดูดิ โอ้โหหลอนจริงจังว่ะทุกคนอยู่ดีก็เป็นเสียงแบบโดนไล่ เฮ้ยเฮ้ย สงบสติสงบสติอารมณ์ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเออไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าไว้ใจเย็นเข้าไว้ เฮ้ยแล้วอะไรไปอยู่ด้านบนน่ะ <laughs> skill check ไปอยู่ด้านบนเฉยเลย อันนี้ตัวจริงป่ะเนี่ย เอ้ยเสียงจริงป่ะเนี่ย ตัวจริงป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีหลอนแบบนี้ด้วยวะเนี่ย เออเพื่อน สวยนี่เราบล็อกให้นะครับเขาเดินไม่ได้เลยโดนผลักไม้เออ หลอนนี่ปะเนี่ยหลอนปะเนี่ยทำไมเสียงมันดังจังเลย <laughs> เสียงมันแบบติดตัวจังเลยอ่ะโคตรน่ากลัว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีไฟด้วยโอ้มีไฟด้วยวิ่งนี่โคตรระแวงหลังเลยอ่ะ <laughs> โดนไฟฟ้าแสนโวลต์ไปทีเดียวเองแม่งหลอนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> นี่ขั้นหนึ่งนะนี่ขั้นหนึ่งนะ นี่ นี่ไงไง ไงจี อ้า เอ้ย เออไปหยุดรอมันทำไมวะ เออเขาขอโทษ <laughs> เออ
And I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.